ไปมันไปเยอะ
เอาศพออกมายิงผีสองเอาศพออกมายิงผีสอง กระจายมันเรียกกระจายจังวะ
อ้าวลงนี้ด้วย
อีสัตว์เสียงดังอยู่
ตามเลยตามเลยมันเกิด
หวยสัตว์
เป็นที่อะไรสัตว์โอ้
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรสัตว์พ่อกูอะไรพ่อกูอะไรพ่อกูอะไรสัตว์กูด่ายังหลุดเลย
เป็นเหี้ยอะไร
ไม่อะไรเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้ด่าหลุดอะไรเป็นไรด่า
ยัง
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงด่าหลุดจ่อแล้วมึงเป็นเหี้ย
ควยควยหลุดเหี้ยอะไร
ด่าได้เป็นไรป้า
เหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรหลุดไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยด่าพ่อด่าแม่ด่า
เกมที่ไหนนะขอใหม่
ในเมืองในเมือง
หลังกันให้
เบลหน้าเบล
โอเคเดี๋ยวผมเข้าหลังมาให้
เจอจุดหมายปลายทางที่ หลับได้ไหมจะเดินต่อไปยากเย็น
แล้วแล้วแล้ว
ใครเนี่ย
มือเต็มอยู่
ใจ ตลอดชีวิต
ส่งออกมานะเพื่อน
เชื่อในสิ่งที่คิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทาง
กูเอ๋ยนี่
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง
ตรงตัดไม้ตำรวจเต็มเลยนะ
ไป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 เดี๋ยวดึงสบอกให้
เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นในวันนี้เรียวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝืน
อยู่บนเขาโคเคนอ่ะ
ต้องก้าวไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่ แม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ปืนนี้ได้ เฮ้ยหัวใครขออภัย ไม่ตายว่ะ
ฉันท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตาย ฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดี
ไม่ทันแล้วนี่
ที่รับมีที่รับอยู่
ไอ้หมอเลยเว้ยไอ้ล่าหมอเลยอย่างเงี้ยเว้ยกูไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเขาบ้านดูไว้ของผมเออแล้ว มันมีตำรวจมาคันหนึ่งนะถอยถอยหน่อย
เขาเขาบ้านดูไว้อยู่กับกูไอ้บังเส้นไหนเส้นไหนตำรวจเขาบ้านดูไว้คันนึงอยู่เขาบ้านดูไว้อยู่เขาบ้านดูไว้
เขาบ้านดูไว้มีฮอด้วยมีฮอด้วย
ไม่ตอนนี้คือเรา
มาเร็ว
ถ้าเราไม่ครบถ้าเราไม่ครบเราก็จะไปเจอมันแล้วเราก็จะมาเติม
ไอ้โคกบ้า
ไอสัตว์นี่ระดับไหนระดับ J เอ่อ
ทำทำไมวะ
หาไประดับเหี้ย
ฮัลโหลขอขอขออนุญาตใช้คำคมนะ ขออนุญาตพูดคำคมนะ ฮัลโหล อยากหลุดอะใครสุดไม่หยุด
เออเขากำลัง
งออ่อนจริงเนี่ย
ตอนแรกกูไม่มีอะไรจะด่าเลยเฮียจนจนฝั่ง
นะตอนนี้นะมันเหมือนเข้าเรเวลนะเฟอร์รี่โรเชอร์นะ
กูมี
แก๊ปพังไอ้บ้า
กู